เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของนิวหมายข่าวนะครับ ช่วงนี้การเมืองเข้มข้นมากๆ วันนี้มี 2 จุดที่จะต้องจับตาก็คือที่สำนักงานอัยการสูงสุดกรณีของคุณธนาธร
ค่ะ
อัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องอย่างที่ทราบกันก็คือเลื่อนการฟังคำสั่งไปนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ศาลรัฐธรรมนูญครับทิศทางชะตาของพรรคไทยรักษาชาติ จะถูกยุบหรือว่าไม่ถูกยุบ หลายคนก็ตุ้มๆต่อมๆติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
จนถึงที่สุดวันนี้ครับการประชุมขององค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ประชุมมีการพิจารณาเอกสารพยานหลักฐานกรณีที่กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติ กรณีกระทำการขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 ในการเสนอชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีในนามของพรรคโดยมิบังควรเนี่ยนะครับศาลพิจารณาเห็นแล้วว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัย จึงไม่ทำการไต่สวน แล้วเขาก็มีการนัดออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีรับทราบวันพุธหน้า 7 มีนาคม ช่วงบ่าย 3 โมงนะครับ โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะทำการประชุมพิจารณาเพื่อแถลงคดีด้วยวาจาลงมติช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งก่อน เพราะฉะนั้นทิศทางหลังจากนี้ไป
ค่ะ
7 วันอาทิตย์หน้ารู้กันนะครับว่าพรรคไทยรักษาชาติจะถูกยุบหรือว่าไม่ถูกยุบ
อืม
ก็มีบรรดานักวิชาการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์นะฮะเขาก็วิเคราะห์กันทิศทางหลักๆ 2 ทิศทางถ้าศาลออกมาบอกว่าไม่ยุบพรรคไทยรักษาชาติก็เท่ากับว่าสามารถที่จะเดินหน้าหาเสียงต่อได้
ค่ะ
ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ตามปกติเข้าคูหา
อืม
24 มีนาคม
ค่ะ
กาพรรคไทยรักษาชาติก็ถือว่าคะแนน มีผล
ไม่ได้สูญเปล่าอะไร
ใช่แต่ถ้าอีกหนึ่งกรณีศาลสั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติเท่ากับว่าผู้สมัครก็หมดสิทธิ์ไม่สามารถลงเลือกตั้งได้
อืม
กรรมการบริหารพรรคก็จะถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิต
คือประหารทางการเมืองว่าอย่างนั้น
ใช่ก็ได้รับใบดำไปนะครับ และนอกจากนี้ 24 มีนาคม ถ้าใครตั้งใจอยากจะไปเลือกสสของพรรคไทยรักษาชาติถ้ากาไปเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นเสียงไม่มีความหมายไป
ค่ะ ใช่ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันอีกครั้งพุธนี้แน่นอนรู้กันยุบหรือไม่ยุบ
ใช่ครับ
ค่ะ มาต่อเนื่องกับกรณี #Save ธนาธรโอ้โห คือกังวลกันไปไกลเลยนะคะว่าโอ้โหถ้าเกิดคุณธนาธรต้องอยู่ในคุกจากคดีที่วิจารณ์พลังดูดคสช.เนี่ยจะเป็นยังไงกลายเป็นว่าช่วงนี้เลือกตั้งด้วยสุดท้ายวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะคืออัยการบอกว่าเลื่อนไปก่อนแล้วนัดคุณธนาธรให้มาฟังคำสั่งคดีเนี่ยนะคะเป็นหลังเลือกตั้ง2วันก็คือ26มีนาคมนั่นเองค่ะ
ครับ
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่พร้อมกับอีก2ท่านที่ร่วมกันไลฟ์ Facebook วิจารณ์พลังดูดคสช.เนี่ยนะคะก็คือคุณไกลก้องไวยทยการเป็นนายทะเบียนพรรคแล้วก็คุณจารุวรรณสรัญเกตเป็นกรรมการบริหารพรรคมาพบกับอัยการตามนัดค่ะเพื่อจะส่งสำนวนคดีและผู้ต้องหาในคดีที่คสช.แจ้งความเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ คุณธนาธรให้สัมภาษณ์ก่อนจะไปเจออัยการบอกตรงๆไม่หนักใจ มั่นใจในสิทธิ์ที่มีกับการแสดงความคิดเห็นวิจารณ์ผู้มีอำนาจและไม่ได้เป็นห่วงเรื่องของกระแสจะไปกระทบกับพรรคของตัวเองด้วยเพราะเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วกระแสของพรรคอนาคตใหม่ก็ดีขึ้นทุกวันก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ โดยหลังจากรับมอบสำนวนแล้วรองโฆษกอัยการก็มาแถลงข่าวคุณประยุทธ์เพชรคุณค่ะก็พูดถึงขั้นตอนการสั่งคดีได้บอกว่าจากนี้ไปอธิบดีอัยการจะตั้งคณะทำงานขึ้นมารับผิดชอบในการพิจารณาสำนวนซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดโดยเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องฝากขังนายธนาธรและพวกเพราะทุกคนมามอบตัวมารับทราบข้อกล่าวหาดังนั้นปล่อยตัวไปไม่ต้องมีหลักประกันอะไรทั้งนั้นแต่นัดมาเจอกันมาฟังคำสั่งคดีอีกครั้ง
ครับ
26 มีนาคมนี้ค่ะ
ครับคุณธนาธรเองให้สัมภาษณ์อีกครั้งนะครับหลังจากที่เข้าพบพนักงานอัยการเขาบอกว่าขอให้พี่น้องชาวอนาคตใหม่ไม่ต้องกังวลถึงแม้ว่าความคืบหน้าทางคดีจะปรากฏหลังการเลือกตั้งแต่เราก็ไม่กังวลเพราะเราเชื่อว่าอัยการจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมสุจริตโปร่งใสจึงไม่มีความกังวลและก็จะขอยื่นขอความเป็นธรรมให้อัยการมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำพยานเพิ่มเติมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยขอไปในชั้นของพนักงานสอบสวนแต่ปรากฏว่ายังไม่มีการสอบเพิ่มเติมอีก2ปากก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมฟังเสียงคุณธนาธรดูนะครับ
ค่ะ
ต้องขอให้พี่น้องประชาชนผู้ที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ชาวอนาคตใหม่ทุกคนนะครับไม่ต้องมีความกังวลใจนะครับคดีนี้จะมีความคืบหน้าคดีอีกครั้งเมื่อเราเข้ามาพบปะกับทาง สำนักงานอัยการในวันที่ 26 มีนาคมครับ
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งอะครับมีความกังวลเกี่ยวกับสถานะหรือว่าข้อกฎหมายอย่างอื่นเพิ่มเติม
อ๋อก็คงไม่กังวลนะครับผมคิดว่าทางสำนักงานอัยการนะครับก็คงทำหน้าที่ของท่านอย่างเที่ยงธรรมนะครับอย่างสุจริตเราคงขอนะครับให้ทางสำนักงานอัยการได้สืบพยานเพิ่มนะครับเพราะจริงๆในชั้นตำรวจเนี่ยนะครับเราขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบพยานฝ่ายเรา2พยานนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สืบพยานไปแค่หนึ่งปากเท่านั้นนะครับในชั้นนี้เราก็คงขอให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการนะครับสืบ พยานเพิ่มนะครับในฝั่งของเราในชั้นอัยการด้วย
ทางคุณแม่ของคุณธนาธรเองซึ่งเป็นคนที่ตอนแรกคุณธนาธรบอกเลยนะว่าเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้ลูกชายเข้ามาสู่สนามการเมืองนะคะสุดท้ายคุณแม่ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยอดห่วงไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ทราบผลแล้วก็รู้สึกโล่งอกค่ะ
ใช่ครับ ฟังเสียงคุณแม่ดูนะครับ
ด้วยความที่เป็นแม่เนี่ยนะอดที่จะไม่ห่วงไม่ได้ แต่ทางด้าน process กฎหมายเนี่ยคือฉันเองไม่เข้าใจก็ได้แต่เป็นห่วงนะคะ หลังจากที่มาถึงที่นี้แล้วก็ทราบว่า ทางศาลใช่ไหมคะทางอัยการให้เลื่อนนะคะก็เลยรู้สึกโล่งอกขึ้นมาทันทียังไงก็แล้วแต่ดิฉันเองก็คงขอขอบคุณนะคะ เอาเป็นว่าแขกทุกท่านนะคะสมาชิกรวมทั้งผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะแล้วอยากจะขอว่ากำลังใจที่ให้กับธนาธร ขอเป็นเสียงให้กับธนาธรด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ก็เป็นรอยยิ้มของคุณแม่ธนาธรนะครับนอกจากนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับนะครับเอาดอกกุหลาบสีส้มนะเป็นสีของพรรคอนาคตใหม่มามอบให้ด้วยเพื่อความชัดเจนครับว่าทำไมวันนี้อัยการถึงเลื่อนฟังคำสั่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับคุณประยุทธ์เพชรคุณนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี พิธีกรทั้งสองท่านนะครับ
ครับท่านรองโฆษกครับเอาเป็นคำถามแรกก่อนเลยเรื่องของปัจจัยก็แล้วกันว่าทำไมวันนี้ถึงมีการเลื่อนการฟังคำสั่งสั่งฟ้องหรือว่าสั่งไม่ฟ้องจากทางอัยการครับ
ครับขออนุญาตเรียนทางท่านพิธีกรและท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ทางท่านพนักงานสอบสวนได้นำสำนวนมาส่งให้กับทางท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา ซึ่งแนวทางปฏิบัติของสำนักงานอัยการสูงสุดทุกคดีไม่เฉพาะคดีนี้นะครับเมื่อรับมาแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นกรณีผู้ต้องหาไม่ได้ฝากขังไว้ที่ศาลนะครับเราก็จะให้ เลื่อนเพื่อมาฟังคำสั่งในวันหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนวทางปฏิบัติของคดีทุกคดีครับเมื่อรับมาแล้วทางท่านอธิบดีอัยการในฐานะเป็นหัวหน้าของพนักงานอัยการของสำนักงานคดีอาญาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ท่านก็จะจ่ายสำนวน ลงไปให้พนักงานอัยการเป็นคนตรวจและพิจารณาสำนวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคดีสำคัญคำว่าคดีสำคัญเนี่ยตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดก็คือเป็นคดีที่สื่อมวลชน สังคมประชาชนให้ความสนใจในการติดตามในคดีนั้นๆ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งคดีนี้อยู่ในข่ายถือว่าเป็นคดีสำคัญตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะต้องมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจพิจารณาสำนวน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรับวันนี้สั่งวันนี้เนี่ยมันในทางปฏิบัติเป็นไปไม่ได้นะครับ
อ
อ๋อแต่
ซึ่งจะไม่เฉพาะคดีนะครับ
ืม
ครับ
ต้องเรียนท่านผู้ฟังเรียนท่านพิธีกรว่าเป็นอย่างนี้ทุกคดีครับผมครับแล้วก็แนวทางปฏิบัติเราก็จะให้เลื่อนไปประมาณ30วัน
อ๋อ ครับ
อย่างวันนี้ส่งวันที่27ก็ครั้งต่อไปคือ26คือประมาณ30วันหรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นครับผมครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นไปตามปกติของขั้นตอนแต่เมื่อกี้ท่าน
เป็นกระบวนการทำงานอย่างนี้ทุกคดีครับทั่วประเทศถือปฏิบัติทำนองนี้ครับผมครับ
ครับ เมื่อสักครู่รองโฆษกบอกว่าแต่ถ้าเป็นกรณีผู้ต้องหาที่ถูกฝากขังเอาไว้ก่อนหน้านี้ ถ้านำมาพบครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะ มีการพิจารณาแบบนี้ไหมฮะหรือว่าต้องเลื่อนไปก่อนเหมือนกัน
เอาคืออย่างนี้ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับอันนี้ขออนุญาต เรียนไปอย่างท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับว่า
ครับ
ในกระบวนการทำงานของกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราสำนวนที่ทางท่านพนักงานสอบสวนนะครับทำการสอบสวนตามกรอบกฎหมายเนี่ยการปฏิบัติต่อผู้ต้องหาจะมีสองแนวครับแนวหนึ่งก็คือว่าในกรณีผู้ต้องหาไม่มีการประกันตัวเช่นคดีอุกฉกรรจ์หรือคดีที่มีการติดตามจับตัวมาได้นะครับกว่าจะได้หรือมีการพยายามหลบหนีแล้วก็หรือเป็นกรณีผู้ต้องหาไม่มีการขอประกันตัว
ครับ
อันนี้ทางท่านพนักงานสอบสวนก็จะเอาตัวผู้ต้องหาไปฝากขังไว้กับทางท่านผู้พิพากษาในระหว่างสอบสวน
อื
ซึ่งกฎหมายก็จะเขียนไว้สองเอาสรุปเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆในกลุ่มกรณีอัตราโทษจำคุกไม่ถึง10
ม
ปีเนี่ย ก็จะฝากได้4ฝากตีว่าเป็นวันฝากละ12วัน12 12โทษ12 4เป็น48ก็ประมาณ48วัน
ครับ
ในกรณีมีกฎหมายอัตราโทษที่กล่าวหาจำคุก10
ค่ะ
ปีขึ้นไปมันก็จะได้7ฝาก12 7 84ประมาณ84วันกระบวนการจะมีการฝากขังไปที่ศาลนี่คือแนวที่1นะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนคดีไหนจะฝากอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยหรือไม่ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปแล้วก็เป็นดูแนวปฏิบัติของทางท่านพนักงานสอบสวน กับแนวที่2คือกรณีถ้าหากเป็นกรณีผู้ต้องหาเขาเข้ามาพบพนักงานสอบสวน หรือเข้ามอบตัวในกรณีนี้ในแนวทางปฏิบัติของพนักงานสอบสวนและของอัยการทั่วประเทศทุกคดีเราก็จะปล่อยชั่วคราวนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลักการปล่อยชั่วคราวเนี่ยรองรับตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่บอกว่าผู้ถูกกล่าวหาทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดของศาล
อืม
ว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดอันนี้คือหลักสากลหลักทั่วไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการปล่อยชั่วคราวในระหว่างสอบสวนก็ดีในระหว่างพนักงานอัยการพิจารณาคดีเป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายของบ้านเราทุกประการครับผมครับรวมทั้งคดีนี้ด้วยครับเมื่อทางคุณธนาธรและกับพวกเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นวันที่20กว่าๆของเดือนกันยาปี61พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยไปเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้พอมาถึงอัยการเราก็อยู่ภายใต้แนวทางปฏิบัติเดียวกันกรอบกฎหมายเดียวกันก็จึงไม่มีการ
อ๋อ
อืม
ควบคุมตัวหลักการก็เป็นประมาณที่ผมนำเรียนครับท่านครับ
ครับ ถ้าพูดถึงคณะทำงานที่ทางตัวของอัยการจะต้องตั้งขึ้นมาเนี่ยครับจะต้องมีลำดับขั้นตอนหรือว่าความพิเศษแตกต่างจากคดีอื่นไหมครับเนื่องจากว่าเป็น
ค่ะ
อ๋อไม่
คดีที่ให้ความสนใจ
ขอเรียนอย่างนี้ครับวันนี้ทางท่านวิเชียรถนอมพิชัยท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาก็ได้ เรียนชี้แจงกับทางท่านสื่อมวลชนทุกแขนงไปเมื่อตอนแถลงข่าวครับว่าคดีนี้หนึ่งเป็นคดีสำคัญต้องมีคณะทำงานตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดประการที่สองท่านในฐานะผู้มีอำนาจจ่ายสำนวนท่านจะจ่ายสำนวนลงไปที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา6เพราะนั้นคณะทำงานก็จะเป็นพนักงานอัยการในสำนักงานคดีอาญา6นะครับโดยท่านจะมอบหมายให้ทางท่านพรชัยชนวนิชกุลท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาเป็นผู้ควบคุมการดำเนินคดีนี้ครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
หลักฐานณตอนนี้เพียงพอไหมครับท่าน
เรียนทางท่านพิธีกรนะครับคุณสรัญชัดคุณตะวันลุ่งและท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
สำนวนที่รับวันนี้นะครับ พนักงานอัยการเนี่ยยังไม่ได้ดูสำนวนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเป็น โฆษกรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยจะมีหน้าที่เพียงนำเรียนให้ทางท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบถึงขั้นตอน
อืม
ค่ะ
ส่วนพยานหลักฐานพอหรือไม่จะเป็นเรื่องของคณะทำงานซึ่งวันนี้ท่านอธิบดีก็เพิ่งตั้งคณะทำงาน
ครับ
ก็คงให้เวลาพิจารณาในกรอบเวลาที่ได้นำเรียนไปครับผมครับ
ค่ะทีนี้แล้วโทษของคดีนี้เนี่ยโอกาสอย่างโทษสูงสุดเนี่ยคืออะไรคะท่านคะแล้วมันจะกระทบ
เออ
อ๋อ
ต่อการทำงานการเมืองไหมคะ
อันนี้นะครับ โอเคครับคืออย่างนี้ครับข้อกล่าวหานะครับตามที่มีการกล่าวหาในสำนวนคดีนี้ก็คือ ทำผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดตามคอมพิวเตอร์พ.ศ. 250 มาตรา 14 วงเล็บ 2
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายเขียนหลักเกณฑ์ว่าการนำเข้าข้อกล่าวหานะครับว่าเป็นการนำเข้า สู่คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายคืออัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีนะครับอันนี้คือกรอบกฎหมายที่เขียนนะครับอันนี้
อืม
คือข้อกฎหมายที่มีการกล่าวหากันครับผมครับ
ครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับหลังจากนี้ก็สามารถที่จะส่งพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมได้ทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับ
ก็โดยหลักทางท่านพนักงานสอบสวนท่านสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วท่านก็จะส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการแต่ระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะมีกำหนดไว้ครับว่าถ้า คู่ความฝ่ายใดเห็นว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็สามารถที่จะยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับคณะทำงานของอัยการที่ทางท่านอธิบดีอัยการตั้งขึ้นมาได้ส่วนยื่นมาแล้วทางท่านอัยการจะเป็นผู้พิจารณาครับว่าเป็นการร้องขอความเป็นธรรมซึ่งเป็นประเด็นต้องสอบให้หรือว่าเป็นเพียงข้อต่อสู้หรือเป็นพละความอันนี้เขาจะดูเป็นกรณีกรณีไปครับผมครับ
ครับ โอเคครับวันนี้ชัดเจนขอบคุณมากนะครับทางรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณนะครับก็
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ค่อนข้าง
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านพิธีกรทั้งสองท่านและท่าน
ชัดเจน
ค่ะสวัสดี
ผู้ฟังด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ทุกอย่างยืนยันว่าเป็นไปตามระเบียบทุกอย่างเหมือนกับทุกๆคดีและคดีนี้มีความสำคัญก็ต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมานะคะเอามาดูสถานการณ์ที่เป็นผลพวงจากผลกระทบในต่างประเทศปากีสถานเนี่ยไปยิงเครื่องบินของทางกองทัพอินเดียร่วงลง2ลำเนี่ยนะคะก็ทำให้ล่าสุดทางการบินไทยเองเนี่ยสั่งยกเลิกเที่ยวบินที่จะไปยุโรปแล้วเนี่ยนะคะเพื่อความปลอดภัยก่อนโดยทางคุณสุเมธไพบูลย์ดำรงชัยธรรมผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือดีๆการบินไทยนะคะบอกว่าหลังเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างปากีสถานและอินเดียส่งผลให้มีการประกาศปิดน่านฟ้าเบื้องต้นเนี่ยค่ะการบินไทยได้ประสานเครื่องที่กำลังบินอยู่บนน่านฟ้าเพื่อจะไปยุโรปประมาณ
ใช่ ใช่ครับ
3-4 ลำบอกกลับไทยมาก่อนเลย
ครับ
ก็จะมีเที่ยวบินกรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็กรุงเทพลอนดอนนั่นเองนะคะโดยการปิดน่านฟ้าในครั้งนี้จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเที่ยวบินที่ยุโรปทุกเส้นทางสำหรับเที่ยวบินที่กำลังจะออกเดินทางค่ำคืนนี้จะมีการเรียกประชุมด่วนเพื่อพิจารณาผลกระทบนะคะว่าสายการบินที่จะไปยุโรปเนี่ยจะสามารถทำการบินได้หรือไม่หรือจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรซึ่งก็ถือเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องเร่งตัดสินใจค่ะ สำหรับไฟล์ยุโรปทั้งหมด คาดว่าจะต้องเปลี่ยนเส้นทางการบิน ผ่านทางโอมาน อิหร่านแทน โดยอาจจะต้องมีการขอ permission ใหม่ ก็คาดว่าน่าจะทันไฟล์ยุโรปคืนนี้ค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ด่วนจริงๆนะคะที่เกิดขึ้น
ล่าสุด ใช่ครับล่าสุดนะครับทางกรมการกงสุลนะครับออกประกาศแจ้งเตือนคนไทยที่อาศัยอยู่ในปากีสถานและก็อินเดียนะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มีกำหนดการเดินทางไปยังทั้งสองประเทศดังกล่าวโปรดหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในบริเวณที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ติดตามข่าวสารจากท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดนะครับก็จะมีทั้งหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อแล้วก็ Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามมาบัดที่ประเทศปากีสถานแล้วก็อินเดียด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามช่วงโชว์กึ๋นกันไปดูนโยบายทางภาษีกันบ้างดีกว่า จะเพิ่มรายได้ให้กับบ้านเรา มาดูแลคนที่มีรายได้น้อยอย่างไร เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ